สำหรับเมนูหมั่นโถวสังขยาใบเตยนะคะ เรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะสำหรับทำหมั่นโถวนะคะ ใช้เป็นแป้งเค้กหรือแป้งเค้กชนิดพิเศษนะคะ ที่มีโปรตีนต่ำนะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำนะคะ แล้วเป็นแป้งเค้กเหมือนเดิมนะคะ เป็นส่วนที่สองค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ยีสต์ ผงฟู และเกลือนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำนะคะ ส่วนของน้ำนะคะ ใส่ในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราก็จะคนน้ำตาลทรายนะคะ ให้ละลายในน้ำนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ และตามด้วยแป้งค่ะ เป็นแป้งเค้กที่เราแบ่งออกมานะคะ ในส่วนนี้นะคะ สูตรนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด ห้าร้อย กรัมนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งเค้กออกมาประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ และใส่ยีสต์ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้กระจายนะคะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ยีสต์นะคะ แอคทีฟในการทำงานนะคะ หรือนะคะ ถ้าเราไม่ผสมเตรียมพักไว้นะคะ เราก็สามารถนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ผสมรวมกันได้นะคะ ในขั้นตอนเดียวได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะผสมเป็นแบบขั้นตอนเดียวนะคะ เมื่อส่วนผสมตรงนี้กระจายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ กับผงฟูนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ และก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำส่วนของแป้งนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมค่ะ ถ้าใช้เครื่องนวดนะคะ ในการนวดผสมตรงนี้นะคะ ก็ใช้ความเร็วต่ำนะคะ ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งรวมกันเป็นก้อนโดนะคะ แรกๆลักษณะของแป้งก็จะไม่ค่อยรวมตัวกัน แล้วก็ยังติดมือนะคะ เราจะนวดไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะนวดต่อบนพื้นได้เลยค่ะ เทคนิคในการนวดนะคะ ก็จะใช้นะคะ ในส่วนของอุ้งมือนะคะ ค่อยๆนวดดันส่วนผสมนะคะ ไปข้างหน้าค่ะ เราก็จะเก็บส่วนผสมนะคะ ที่เป็นผงนะคะ ที่มีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆอยู่นะคะ เข้ามารวมกันให้หมดนะคะ ได้แล้วค่ะ ลักษณะของโดที่ได้นะคะ ก็เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปใส่อ่างผสมนะคะ ที่โรยแป้งเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะปิดนะคะ พักไว้นะคะ โดยการใช้แรปพลาสติกคลุมหรือว่าใช้ถุงใบใหญ่นะคะ ในการสวมภาชนะตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะพักก้อนโดนะคะ ตรงนี้ไว้นะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วแป้งที่ได้นะคะ ก็จะพองตัวเป็น สอง เท่านะคะ ลักษณะของแป้งโดนะคะ เมื่อเราพักไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะพองตัวเต็มที่นะคะ ขึ้นมาเต็มอ่างภาชนะก็คือมีขนาด สอง เท่านะคะ จากก้อนแรกนะคะ เมื่อได้ส่วนของแป้งหมั่นโถวตรงนี้นะคะ เราก็จะนำมาทำการนวดนะคะ เพื่อไล่อากาศออกค่ะ โดยใช้อุ้งมือนะคะ ดันนะคะ ให้เป็นก้อนเหมือนเดิมค่ะ กลิ้งไปมานะคะ แล้วเราก็จะแบ่งนะคะ เป็นก้อนนะคะ อาจจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะคะ หรือตัดแบ่งนะคะ ให้เท่ากันนะคะ ก้อนละประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กรัมนะคะ แล้วเราก็จะนวดนะคะ แป้งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับก้อนโดนะคะ ที่ได้ในสูตรนะคะ ก็จะได้หมั่นโถประมาณ สิบห้า ลูกนะคะ ขั้นต่อไปในการเตรียมหมั่นโถนะคะ เราจะมาขึ้นรูปค่ะ เราก็จะเตรียมกระดาษนะคะ ใช้เป็นกระดาษไขหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ตัดขนาดให้พอเหมาะกับที่เราพร้อมจะวางนะคะ ตัวหมั่นโถค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลึงแป้งนะคะ ให้มีลักษณะเป็นทรงยาวนิดนึงนะคะ ทรงรีค่ะ แล้วเราก็จะม้วนนะคะ ไม่ต้องคลึงให้บางมากนะคะ เราก็จะม้วนปลายด้านหนึ่งเข้าไปค่ะ ค่อยๆดันเข้าไปให้แน่นนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนนี้นะคะ วางพับบนกระดาษนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวส่วนของก้อนโดนะคะ ดันหรือว่าเปิดขึ้นมานะคะ เราก็จะทำให้ครบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเรียงใส่ในลังถึงค่ะ แล้วก็จะปิดฝาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดนอากาศด้านบนนะคะ ทีนี้ก่อนนึ่งนะคะ เราจะต้องพักนะคะ ในส่วนของโดนะคะ ของหมั่นโถตรงนี้นะคะ ให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่าก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปนึ่งค่ะ เมื่อเราพักหมั่นโถวไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะมีลักษณะขึ้นนะคะ เป็นสองเท่านะคะ เป็นลักษณะก้อนที่พองตัวเต็มที่นะคะ เราก็พร้อมที่จะนำไปนึ่งในน้ำเดือดค่ะ การนึ่งนะคะจะใช้ไฟแรงนะคะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของภาชนะที่ใช้แล้วก็ปริมาณที่ใส่ด้วยนะคะ สำหรับไส้ของสังขยานะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ประกอบไปด้วยนมสดนะคะ ไข่ไก่ น้ำใบเตยนะคะ ซึ่งสามารถเตรียมได้นะคะ ตามอัตราส่วนโดยการใช้ใบเตยนะคะ ห้าสิบ กรัมนะคะ กับน้ำนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือตามอัตราส่วนความเข้มข้นตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มีกะทิสดค่ะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพดนะคะ และเนยสดนะคะ ขั้นตอนการเตรียมนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเนยนะคะ ไว้ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มาผสมให้เข้ากันในอ่างผสมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะกรองนะคะ ผ่านกระชอนค่ะ ลงไปในกระทะทองนะคะ เมื่อกรองส่วนผสมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการกวนส่วนผสมสังขยานี้ให้สุกค่ะ ในการเตรียมสังขยาใบเตยนะคะ อาจจะใช้เป็นหม้อสองชั้นก็ได้นะคะ เพื่อส่วนผสมจะได้ไม่ติดภาชนะนะคะ เมื่อส่วนผสมข้นได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เนยสดนะคะ ลงไปค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ลักษณะของสังขยานะคะ ใบเตยตรงนี้จะเห็นว่ามีลักษณะไม่ค่อยเนียนนะคะ เราก็สามารถนำใส่นะคะ โถปั่นนะคะ หรือเครื่องบดผสมอาหารนะคะ ทำให้ส่วนผสมนะคะ เนียนมีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ถ้าหากใครนะคะ ชอบลักษณะเป็นเม็ดๆนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถตักเสิร์ฟพร้อมกับหมั่นโถวได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมหมั่นโถวเสร็จเรียบร้อยนะคะ และก็ได้เตรียมสังขยาใบเตยนะคะ เราก็นำมาจัดเสิร์ฟคู่กันนะคะ เป็นหมั่นโถวสังขยาค่ะ